เบื้องลึกที่ต้องแยกพระแก้วมรกตกับพระบางออกจากกัน อยู่ร่วมกันเมื่อใด บ้านเมืองเดือดร้อน พระบางเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองหลวงพระบาง เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรตามศิลปะเขมรแบบบายน สูงประมาณหนึ่งเมตรสิบสี่เซนติเมตร หล่อด้วยทองสำริด เดิมประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงของขอม จนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง พระเจ้าฟ้างุ้ม กษัตริย์แห่งล้านช้าง ซึ่งเป็นเครือญาติกับพระเจ้ากรุงเขมร ได้ทูลขอเพื่อจะนำไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองเชียงทอง อันเป็นนครหลวงของอาณาจักรล้านช้าง แต่เมื่ออัญเชิญมาถึงเมืองเวียงคำ ก็มีเหตุที่ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ พระบางจึงต้องประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงคำจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบห้า พระเจ้าวิชุนราชได้อัญเชิญพระบางไปประดิษฐานที่เมืองเชียงทองได้สำเร็จ ทำให้เมืองเชียงทองได้ชื่อใหม่ว่าเมืองหลวงพระบางตั้งแต่นั้นมา เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงดำรงพระยศเป็น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เป็นแม่ทัพไปตีได้เมืองล้านช้างหลวงพระบางและเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ได้อัญเชิญพระบางพร้อมกับพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มากรุงธนบุรีด้วย ทั้งนี้เพราะเมื่อครั้งเจ้าชัยเชษฐาผู้ปกครองเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นราชบุตรพระเจ้าโพธิสาราช กษัตริย์ลาว ประสูติจากพระนางยอดคำทิพย์ ราชธิดาพระเจ้าเชียงใหม่ ได้ขอยืมพระแก้วมรกตไปเมืองหลวงพระบางเพื่อร่วมงานพระศพของบิดา แล้วขึ้นครองราชย์เมืองหลวงพระบางไม่กลับไปเชียงใหม่อีก และไม่ได้ส่งคืนพระแก้วมรกต จึงต้องอัญเชิญกลับมาเอง ส่วนที่นำพระบางมาด้วยนั้น ก็เป็นธรรมเนียมในยุคนั้นของผู้ชนะศึก ย่อมยึดทรัพย์สินมีค่าของผู้แพ้เป็นการใช้ค่าเสียหาย แต่การยึดพระบางมาด้วยนั้น ยังเป็นการทำลายขวัญของคู่ต่อสู้ไม่ให้กล้าฮึกเหิมอีก ต่อมาเมื่อเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ทรงย้ายพระนครมาอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้านันทเสนราชบุตรพระเจ้าล้านช้างได้กราบทูลว่า พระแก้วกับพระบางมีปีศาจที่รักษาองค์พระไม่ชอบกัน ถ้าอยู่ด้วยกันที่เมืองใดก็จะมีความไม่สบายที่เมืองนั้น พระแก้วกับพระบางมีปีศาจที่รักษาองค์พระไม่ชอบกันถ้าอยู่ด้วยกันที่เมืองใดก็จะมีความไม่สบายที่เมืองนั้น เหตุการณ์เช่นนี้มีมาสามครั้งแล้ว คือ เมื่อครั้งที่เจ้าชัยเชษฐานำพระแก้วมาหลวงพระบางแล้วไม่กลับ ทำให้เมืองเชียงใหม่ขาดผู้ปกครอง ล่วงไปสามปีทางเชียงใหม่จึงหาเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นแทน ทำให้เจ้าชัยเชษฐาไม่พอพระทัยอยากจะครองทั้งสองเมือง จึงยกทัพไปปราบ แต่กลับถูกทัพเชียงใหม่ตีถอยร่นออกมา พวกหลวงพระบางกลัวจะเสียเมือง จึงเข้าทรงถามผีที่รักษาพระบาง ผีบอกว่าตัวเป็นเจ้าของเมือง ไม่ชอบผีที่รักษาพระแก้ว ให้ไล่พระแก้วไปจากเมืองเสีย พระชัยเชษฐาจึงนำพระแก้วไปฝากไว้ที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองญาติ จากนั้นทัพหลวงพระบางก็มีกำลังขึ้น ตีเอาเขตแดนที่เสียไปคืนมา การศึกยุติลง บ้านเมืองคืนสู่ความสงบสุข ทั้งนี้เป็นความเชื่อเรื่องผีของชาวล้านช้างมาแต่โบราณว่า พระพุทธรูปสำคัญย่อมมีผี คือเทวดารักษาทุกพระองค์ ผู้ปฏิบัติบูชาจำต้องเซ่นสรวงผีที่รักษาพระพุทธรูปด้วย เพราะถ้าผีนั้นมีความไม่พอใจ ก็อาจบันดาลให้เกิดภัยอันตรายต่างๆ หรือถ้าผีที่รักษาพระพุทธรูปต่างองค์เป็นอริกัน หากนำเอาพระพุทธรูปนั้นไว้ใกล้กัน ก็มักเกิดอันตรายด้วยผีวิวาทกัน ครั้งที่สอง ล่วงมาจากครั้งแรกสองร้อยปีเศษ เวียงจันทร์กับหลวงพระบางรบกัน ฝ่ายเวียงจันทร์ยึดได้เมืองหลวงพระบาง จึงอัญเชิญพระบางมาไว้ที่เวียงจันทร์ ตั้งแต่นั้นมาเวียงจันทร์ก็ไม่มีความสงบสุข พี่น้องรบกันเองบ้าง รบกับยวนบ้าง จนเสียเมืองให้ไทย ครั้นพระแก้วกับพระบางมาอยู่ด้วยกันที่กรุงธนบุรีได้สองปี ก็เกิดเหตุวุ่นวายอย่างที่รู้กัน ขอให้โปรดเกล้าแยกพระแก้วกับพระบางให้อยู่ต่างเมืองกัน จึงจะมีความเจริญแก่พระนครที่ตั้งใหม่ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งกำลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงสดับรับฟัง จึงพระราชทานพระบางกลับไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์ตามเดิม ต่อมาในรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์เป็นกบฏ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี เมื่อครั้งยังเป็นพระยาราชสุภาวดี เป็นแม่ทัพยกทัพไปตีเวียงจันทร์ได้อีก อัญเชิญพระบาง พระแทรกคำ พระฉันสมอ มาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็คงเป็นเหตุผลเดียวกับที่รัชกาลที่หนึ่งอัญเชิญมาเพื่อจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์ประดิษฐานไว้ในหอนาค วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่ต่อมามีเสียงพูดกันมากในเรื่องที่เจ้านันทเสนได้กราบทูลไว้ จึงได้ทรงแยกพระพุทธรูปทั้งสามองค์ไปไว้ที่วัดต่างๆนอกพระบรมมหาราชวัง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ด เกิดฝนแล้งข้าวยากหมากแพง บรรดาเสนาบดีจึงทำเรื่องกราบทูลรัชกาลที่สี่ ซึ่งได้อัญเชิญพระพุทธรูปอีกสามองค์ คือ พระเสริม พระใส และพระแสน จากเมืองหนองคายมาไว้ที่กรุงเทพด้วย ว่าตั้งแต่พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาอยู่กรุงเทพ ฝนก็ตกน้อยลงทุกที บางพวกก็ว่าพระพุทธรูปเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนของแพงที่นั่น คนลาวถือว่าพระพุทธรูปของบ้านร้างเมืองเสียปีศาจมักสิงอยู่ เรียกกันว่าพุทธยักษ์ รังเกียจนักไม่ให้เข้าบ้านเข้าเมือง ทั้งยังกราบทูลเรื่องพระแก้วกับพระบางในรัชกาลที่หนึ่งด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริเห็นด้วย โปรดให้นำพระพุทธรูปที่ได้มาใหม่ไปประดิษฐานไว้ที่วัดนอกกรุง ครั้นเจ้าอุปราชเมืองหลวงพระบางมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเอาพระบางกลับคืนไปประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบางตามเดิม ซึ่งเจ้าอุปราชราชวงศ์ได้อัญเชิญพระบางออกจากวิหารวัดจักรวรรดิราชาวาส ณ เดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำ ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด กลับไปประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งตั้งชื่อเมืองตามพระพุทธรูปองค์นี้มาจนถึงปัจจุบัน